ครับ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับช่วงนี้ เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่าน ตอนบนของภาคเหนือและก็ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและก็อ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งและก็มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ทั้งนี้นะครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็ล้นตลิ่งได้ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณลาด เชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมมื้อนี้นะครับก็สิเห็นได้ว่าท้องฟ้าก็ปกคลุมด้วยเมฆเป็นส่วนหลายนะครับตอนนี้อยู่ขอนแก่นก็บ่ทันเห็นแดดอยู่ตั้งแต่มื้อเช้านี้นะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับพบกลุ่มฝนตกกระจายเป็นบริเวณกว้าง อ่าของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดเลยนะครับอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามนะครับรวมไปถึงอีสานตอนล่างที่เป็นร้อยเอ็ดนะครับบุรีรัมย์นครราชสีมา เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับพบกลุ่มฝนตกหนักบริเวณเพื่อนบ้านของเรานะครับบริเวณประเทศลาวและก็ เวียดนามนะครับ ครับมื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดที่คาดหมายไว้ช่วงกลางวันนะครับมื้อนี้คาดหมายไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนใกล้เช้านะครับคาดหมายไว้ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน